สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวันจะพาทุกคนมาดูวิธีการลดต้นทุนอีกวิธีหนึ่งที่เราได้ใช้ในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าการที่เราใช้วัตถุดิบเยอะๆตอนที่เราเคยทำคลิปน่ะ ตอนนี้เราไม่มีเวลาเลยนะ เราใช้แหนแดงแทนนะ นี่คือแหนแดงนะคะ ที่เราได้ทำการทดลองเลี้ยงนะคะ ทุกคน เพิ่งจะเอามาได้ไม่ถึงเดือนเนาะ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นอ่างปลาเก่านะคะ ทุกคน ก็อาจจะมีพวกขี้ปลาอะไรประมาณนี้เนาะ เราไม่ได้ใส่พวกมูลวัวขี้งัวอะไรลงไปเลยนะคะ เป็นอ่างปลาเก่านะคะ ก็ขยายไวมากๆนะคะ แล้วก็นี่คืออาหารตอนเย็นนะคะ ที่เราได้ใช้เลี้ยงไก่นะ ก็จะมีข้าวนะคะ ข้าวสาร ลำ แล้วก็หัวอาหารนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตักแหนแดงนะคะ ผสมเพื่อเอาให้เด็กๆกินนะคะ ในมื้อเย็นนะคะ ทุกคน ก็ช่วยลดต้นทุนลงไปได้อยู่นะ ถือว่าลดได้นะคะ เราไม่ได้กะจำนวนที่แน่นอนนะคะ ทุกคน ก็คือเราไม่ได้เลี้ยงเป็นการขายไข่เป็นอาชีพนะคะ เราเลี้ยงกินด้วยขายด้วยประมาณนี้เนาะ ก็เราไม่ได้คำนวณต้นทุนเป๊ะๆนะคะ ใครที่เอาไปเลี้ยงขายนะ ก็ลองปรับนะคะ ปรับดูเนาะ คำนวณดูนะคะ อันนี้เราได้มาเราก็จะมาผสมนะคะ ก็ใช้วิธีการกะๆเอานะ จากที่เราต้องเลี้ยงหัวอาหารจำนวนขนาดนี้นะคะ เนี่ย ปกติเราต้องเป็นหัวอาหารล้วนนะคะ ในจำนวนเท่านี้นะ อันนี้เราก็มีลำ มีข้าว ข้าวนี่ได้มาจากข้าวเขาตากไม่แห้งนะคะ แล้วสีมาแล้วมันกินไม่ได้เขาให้มานะคะ เราก็เลยเอามาผสมเนาะ แหนแดงนี่เราก็ซื้อมาแค่ 50 บาทนะคะ เราก็มาใส่ขยาย ขยายเร็วมากนะ เราจะให้ 2-3 วันครั้งหนึ่งนะคะ นี่เมื่อผสมเสร็จเราก็มาให้เด็กๆกินนะคะ ข้างนี้จะเป็นไก่ที่เขาโละมานะคะ ก็ไข่ไม่ค่อยออกเท่าไหร่เนาะ ออก 5-6 ฟองประมาณนี้นะคะ เราก็สงสารเนาะ ก็เลี้ยงไว้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นไก่ 20 ตัวที่เราได้ทำการเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆนะ อัตราการไข่ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 16-17 ฟองนะคะ ไม่ได้เต็มจำนวน 20 นะคะ ทุกคน ก็ประมาณนี้เนาะ เอามาให้ดูเป็นแนวทางนะคะ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ ไม่มีหลักสูตรที่ตายตัวนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ